ตาย อืมตีพ่อมันเลย โอ้ยมันกัดติดมือเลยอ่ะ <laughs> มาสิ มันเล่นกับพี่มันมันไม่มีเสียงอะ หรือว่าผมเล่นมันแรงไปก็ไม่รู้ มันโมโหมากกว่า สู้สู้สู้ มาสิมาสิ มาสิ มันกระโดดด้วยนะเนี่ย ไอ้นี่มันไม่ธรรมดาเนี่ยดูมัน มึงโดนพ่อมึงกัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาแล้วเอ้ย โคตรสนเลยมึง อืม อืม มาสิ ตัว โอ้โหดูมันดูมันกัดแล้วสะบัดอีกต่างหาก เลี้ยงมันไหวไหมวะเนี่ย มันคิดว่ามันเป็นพิษบูนะเนี่ย พี่มันก็ปล่อยให้กัดนะเนี่ย เนี่ย มันจะไปไหน ยุง ดูตามันดูตามัน มันแยกเขี้ยวด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวกูซื้อตะ เดี๋ยวกูจะซื้อตะกร้อมาใส่ปาก เฮ้ย